กลับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทำให้เด็กมันดูครับใน อี พี นี้เจอกับ Kingtiger นะฮะซึ่งเป็น Kingtiger คันเดิมนะฮะคร่าวๆก่อนว่าทำไมถึงต้องทำสีใหม่นะฮะผมรู้สึกว่าสีเก่าตอนนั้นน่ะผมทำด้วยความเร่งรีบด้วยความที่ต้องมีแคมเปญว่าเออเราจะต้องทำให้ได้ในภายในเวลาเท่านั้นเท่านี้นะเราอาจจะมองข้ามรายละเอียดบางอย่างไปนะครับแล้วก็สไตล์การทำสีของคันนั้นเนี่ยมันยังเป็นสไตล์เก่าอยู่หลังจากคันนั้นเนี่ยผมก็ได้ลองทำสีรถถังอีกจนได้เทคนิคใหม่ๆอะไรมากขึ้นของเจ้าคันนี้เนี่ยยังเป็นบอร์ดแคนชูเหมือนเดิมนะครับส่วนที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยมีการตัดสเกิร์ตมากขึ้นทางด้านหน้านะฮะแล้วก็ทางฝั่งนู้นด้วยนะครับผมส่วนตัวสีนี้นะครับผมจะค่อนข้างซีเรียสนิดหนึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมใช้สีของโมเดโอเนี่ยค่อนข้างบ่อยสีของเยอรมันนี้นะครับจะแบ่งไปด้วยสามสีด้วยกันนั่นก็คือตัว Dark Yellow ตัว Red Brown นะครับแล้วก็ Dark Green จริงๆแล้วนะฮะ Dark Green เนี่ยมันเป็นของโซเวียตซึ่งไม่ได้บังคับว่ามันจะต้องเป็น Dark Green ของอะไรอาจจะเป็นเขียวแบบไหนที่ท่านโอเคอย่างนี้ก็ได้หมดแต่มันจะแบ่งไปด้วยพังสามสีของเยอรมันเนี่ยได้แก่ไอ้สามสีนี้แหละนะเขียวเหลืองแล้วก็น้ำตาลนะฮะทีนี้เนี่ยไอ้เหลืองในอุดมคติของผมเนี่ยหรือเหลืองที่ผมมองว่ามันสวยมากสำหรับรถถังเยอรมันเนี่ยมันคือเหลืองที่เกือบจะเป็นเอบามอะไรอย่างนั้นนะครับซึ่ง Dark Yellow เนี่ยที่ทำได้แบบนั้นเนี่ยผมมองเห็นแค่ประมาณทามิยาซึ่งผมมันก็จะวนกลับมา loop เดิมว่าเอ้าถ้าจะต้องใช้ทามิยาเนี่ยผมจะต้องใช้ทั้งหมดสี่ขวดในการพ่นคันนี้นะฮะเพราะว่า base พื้นฐานของคันนี้เนี่ยเป็น Dark Yellow ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะเติมเขียวเติมน้ำตาลตรงไหนก็อีกทีแต่ base เนี่ยเป็น Dark Yellow ซะเยอะมากนะฮะฉะนั้น <coughs> ถ้าผมจะต้องซื้อสีขวดละประมาณเก้าสิบสี่ขวดเนี่ยโอ้มันก็ค่อนข้างจุกนะฮะสำหรับเรื่องของราคาต้นทุนบวกกับตัวทินเนอร์เพื่อมาทำละลายอีกนะฮะโอ้โหผมเลยบอกว่าถ้างั้นเนี่ยผมจะเอาสีที่มีเนี่ยมาผสมกันแล้วตัวขวดเนี้ยของโมเดโอเนี่ยขวดละหกสิบมิลลิลิตรนะฮะสมมุติว่าถ้าสีเต็มๆหนึ่งขวดเนี่ยผมพ่นรถได้สองคันนะครับสมมุติถ้าเป็นสีเดียวเลยนะอ่ะแต่ว่าจากที่ผมผสมไปผสมมาแล้วอ่ะสีที่ได้เนี่ยมันอยู่ประมาณเนี้ยหน่อยๆตรงนี้นะฮะถามว่ามันพ่นได้ไหมมันพ่นได้นะครับแต่ต้องความมีลุ้นนิดนึงแล้วก็ด้วยความที่ตอนนี้ผมเปลี่ยนถ่ายจากตัวปั๊มลม ก็จิกกระจอกจิ๋วๆอันเดิมของผมเนี่ยเป็นปั๊มลมตัวใหญ่นะครับซึ่งนั่นแหละฮะมันจะมีการแดกสีที่มหาศาลเลยมีการปล่อยลมปล่อยอากาศที่รุนแรงมากนะฮะมันทำให้เปลืองสีกว่าเดิมนั่นเองนี่เป็น Dark Yellow นะครับขวดเป็น Dark Yellow นะแต่สีข้างในไม่ใช่ Dark Yellow นะฮะอ่า Dark Yellow ขวดนี้นะครับผมใช้สี Smooth Sand นะ ผมใช้ Dark Green นะครับแล้วก็ใช้ดำ ผมต้องมี base ของ Dark Yellow ก่อนทีนี้ผมจะมาแต่งดาความ Dark Yellow ของ Modeo ให้เป็นเฉดของผมซึ่งผมจะใช้ตัวสามตัวนี้แหละมาเติมนี้เติมหน่อย Dark Yellow เนี่ยถ้าสังเกตดีๆมันจะมีส่วนประกอบของสีเขียวอยู่ด้วยเพราะงั้นมันก็เลยต้องใส่สีเขียวไปนิดนึงแล้วก็เอาสีดำ drop แล้วใช้ Smooth Sand หรือว่าจะเป็น Modern Light Sand ก็ได้นะฮะเพื่อมาดึงลูกโดดมันขึ้นมานะครับสังเกตว่า Smooth Sand กับตัว Modern Light Sand เนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะฮะแต่ผมมองว่าตัว Smooth Sand เนี่ยเอามาผสมแล้วเนี่ยมันให้เอฟเฟกที่ใกล้เคียงกับ Dark Yellow มากกว่าตัว Modern Light Sand นะครับผมเลยเลือกใช้ Smooth Sand หรือถ้าใครไม่มีใช้ Modern Light Sand แล้วก็เติมดำเติมเขียวให้เยอะขึ้นก็ได้นะครับก็ได้ให้ผลเหมือนกันก็เลยจะได้เป็น Dark Yellow ตัวนี้นะฮะ อันนี้จริงๆผสมมาได้ประมาณเกือบครึ่งขวดที่พ่นไปเนี่ยทั้งคันเนี่ยก็เหลือประมาณนี้นะฮะก็เนี่ยคือเฉด Dark Yellow ในอุดมคติของผมซึ่งพูดตรงๆเลยนะมันคือเฉดทามิยา อ่ามันคือ Dark Yellow ทามิยานั่นแหละแต่ผมไม่สามารถที่จะแบบโอ้โหกั้นใจซื้อทามิยาสี่ขวดพร้อมทินเนอร์มาทำสีรถถังคันเดียว get ไหมฮะเอาตรงๆว่าผมไม่ค่อยได้ทำสีรถถังหรอกนานๆจะมีงานทำสีมาทีหนึ่งผมก็ต้องเจียดเงินเหล่านี้ซื้อสีซื้อทินเนอร์ซื้อ ผู้กงผู้กันเนี่ยผมเปลี่ยนทุกครั้งนะครับไหนจะเป็นเรื่องจุกจิกนะครับพวก pigment เดินเส้น enamel พวกเยอะแยะนะฮะที่มันต้องซื้อเพิ่มเนี่ยเพราะงั้นเนี่ยผมจะไม่เอาเงินเกือบสี่ร้อยเนี่ยเพื่อมาลงกับสีอย่างเดียวแน่นอนนะฮะ จบไปครับสำหรับ Dark Yellow นะครับที่เห็นแล้วพ่นมาก็จะเป็นสีนี้ต่อไปครับ Red Brown Red Brown เนี่ยผมไม่ค่อยทำอะไรกับมันเยอะนะฮะด้วยความที่ Red Brown ของตัว Modeo เนี่ยมีความที่เลือดเลือดอยู่แล้วแต่ใช่แหละพอเวลามาเป็นสีที่พ่นจริงแล้วมันจะออกอมแดงกว่าปกติซึ่งผมต้องการให้มันมืดกว่านี้นะครับผมก็เลยใช้ตัวสีดำ นะครับใส่เข้าไปนิดเดียวนะฮะเพื่อทำให้ Red Brown มัน drop ความแดงลงแค่นั้นเองนะครับสำหรับสีที่สอง Red Brown ครับมาถึงสีสุดท้ายนั่นคือสีเขียวนี้นะฮะผมใช้ base เป็น Dark Green นะฮะเป็น Dark Green ที่อยู่ในขวด Olive Drab นะไม่ต้องตกใจนะครับ Dark Green โดยปกติของ Modeo แล้วเนี่ยมันจะออกเป็นรัสเซียจ๋าเลยแต่ว่าผมลองพ่นกับ ที สามสิบสี่ ดูแล้วนะฮะมันจะออกเป็นแนวรัสเซียที่ค่อนข้างเป็นเขียวอ่อนๆซึ่งเขียวของทางเยอรมันที่ผมดูแล้วเนี่ยผมต้องการเขียวที่มีความเข้มแต่ก็ไม่เข้มขนาด Olive Drab ทำยังไง ตัว base นะครับเป็น dark green ของโมเดโอผมจะเติมกากีเข้าไป ผมจะเติม dark yellow ที่ผสมแล้วเข้าไปนิดหน่อย และตบด้วยดำอย่างละนิดอย่างละหน่อยผสมกันนี่ผสมก็คือสมมุติว่าผมมี dark green อยู่กระจ่องหนึ่งอยู่สัดส่วนเท่านี้นะครับผมเอาสีกากีเติมเข้าไปนิดนึง dark yellow เติมเข้าไปนิดนึงแล้ว black เติมเข้าไปนิดนึงดูว่าโอเคเราได้เฉดที่เราต้องการหรือยังซึ่งเราต้องคำนึงอะไรฮะสำคัญเลยสีผมมีขวดเดียวและเป็นสีที่ไม่ได้เต็มขวดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสีมันจะไม่พอในการพ่นรถทั้งคันฉะนั้นทุกครั้งที่ผมบีบสีต่างๆใส่เข้าไปเพื่อผสมเนี่ยผมต้องเพิ่มปริมาณมันทุกครั้งและจะต้องไม่เพิ่มมากเกินไปจน มันเต็มแล้วผสมต่อไม่ได้จนผมจะต้องแบ่งไปขวดสองขวดสามซึ่งอันนั้นก็เปลืองอ่างั้นทุกครั้งในการผสมผมจะค่อนข้างคำนวณเป็นอย่างดีนะครับวิธีผสมก็คือเปิดฝาแล้วก็อยากเอาสีแล้วผสมก็คือบีบบีบเทเข้าไปในขวดเนี้ยนะฮะมันก็จะได้แล้วอืม ก็จบไปนะครับสำหรับการผสมสีสามสีนี้นะครับที่ผมใช้ในการพ่นรถถังคันนี้นะครับเป็น Dark Yellow Red Brown แล้วก็ Dark Green ในอุดมคติของผมละกันผมพูดอย่างนี้นะโอเคทีนี้ พอผมพ่นพวกนี้เสร็จแล้ว base เนี่ยเราเดินด้วย Dark Yellow นะครับเขียวแล้วก็น้ำตาลเนี่ยเราเดินตามชอบเลยแต่ผมอยากให้มีมันมีความ Dark Yellow ค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะว่ารถคันที่แล้วผมเนี่ยทุกอย่างมันจะถูกแบ่งสัดส่วนอย่างละครึ่งครึ่งครึ่งหมดแล้วมันจะมีจุดมีนั่นมีนี่ด้วยผมมองแล้วว่าถ้าสี Red Brown หรือว่า Dark Green มันเยอะเกินไปอ่ะรถมันจะดูมืดหม่นมากคอนเซปต์ของคันนี้นะฮะที่ทำเนี่ยเป็นคอนเซปต์ที่เลอะเทอะแบกหนักซึ่งใน อี พี เนี้ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ พวกการทำสีอะไรต่างๆพวกข้าวของหนักๆอะไรต่างๆที่เราจะมาประดับตกแต่งกันในทีหลังเนี่ยมันจะมีตามมาแน่นอนก็จะเป็นซีรีส์ Kingtiger คันนี้ยาวๆเลยพอผมพ่นสามสีนี้เสร็จแล้วนะฮะวิธีที่ผมแต่งเก่า แบบได้ประสิทธิภาพเลยนะฮะผมใช้ base เป็นตัวนี้ฮะ Panel Line จับคู่กับตัวนี้ครับ Release ของสเกลแต่ผมรู้สึกว่าตัว Panel Line ตัวนี้มันค่อนข้างเข้มไปหน่อยนะฮะผมก็เลยจะเอาไอ้เจ้าเนี่ยมาเจือจางนิดหนึ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมใช้ก็คือ นี่ครับ ตัวนี้เป็น pigment นะฮะเป็น pigment Earth ของ Modeo นะครับ Modeo ไม่ได้สปอนนะคลิปเนี้ยแต่ว่าผมพูดตรงๆว่าผมใช้ของเขาบ่อยเนื่องจากว่าผมรู้จักกับตัว อาจารย์ที่เป็นเจ้าของแล้วก็หาซื้อของอันเนี้ยได้ง่ายนะครับช้อปปง Shopee อะไรมันมีเยอะแยะแล้วก็ไม่แพงนะครับประเด็นสำคัญไม่แพงซึ่งผมก็รู้แหละมันคือเดียวกับสเกลตามปกติแล้วนะครับตัว Panel Line เนี่ยผมจะใช้เป็นตัวของ Mister Color เอาไว้สำหรับ wash หรือเอาไว้แต่งเก่าซึ่งจะเป็นเฉดสีนี้แหละสีน้ำตาลเข้มๆอย่างนี้แหละนะฮะแต่พอดีว่ามันหมดนะฮะหมดพอดีแล้วด้วยความที่ว่าถ้าผมจะสั่งใหม่เนี่ยในไทยมันไม่มีในสีที่ผมต้องการนะมันเลยต้องสั่งนอกพอสั่งนอกทีเนี้ยโอ้โหผมจะต้องมานั่งรอเป็นอาทิตย์ซึ่งผมไม่รอหรอกฮะผมก็เลยใช้ base เป็นดำนะฮะนิดเดียวนะนิดเดียวแล้วก็ใช้ตัวเนี้ย pigment ผงๆเนี่ย ผสมเข้าเข้าไปเลยใน panel line นะครับพอผสมเสร็จแล้วปุ๊บผมจะตบด้วยตัวโรเลสตัวนี้นะครับเพื่อ blend มันเข้าหากัน ทีนี้เราก็จะได้ตัว panel line ที่เป็นสีน้ำตาลแหละทุกอย่างครับอย่างที่บอกใส่แต่น้อยนะฮะใส่แต่น้อย พอเราผสมมาได้เสร็จแล้วเนี่ยพอกทั้งคันเลยฮะตัวไหนเราอยากได้ให้มันน้ำตาลหน่อย ซึ่งเป็นแถวแถวพวกแบบพวกบังโคลนพวกคราบล้ออะไรพวกเนี้ยนะครับผมก็จะหนักสีน้ำตาลเข้าไปหน่อยไอตัว pigment ผงอะนะฮะพอเราได้ base สีน้ำตาลแล้วในจังหวะที่อ่าเราทาเข้าไปชุ่มๆเนี่ยมันชุ่มฉ่ำเฉอะแฉะอยู่เนี่ยเราเอาตัว pigment เมื่อกี้เนี่ย ใส่พู่กันหมาดๆแล้วแทงเข้าไปเลยฮะทีเนี้ยสิ่งที่เราได้ก็คือคราบดินแห้งๆแต่ว่าวิธีเนี้ยผมไม่ได้รับประกันว่ามันจะไม่หลุดนะครับเพราะว่าตัวสีน้ำมันเนี่ยพอเรามันแห้งมามันก็หลุดง่ายปกตินะฮะมันมันไม่ได้ติดทนนานเหมือนพวกสีสูตรทินเนอร์ข้อดีคือเรามีระยะเวลาในการที่จะแต่งมันเนี่ยค่อนข้างเยอะสมมติว่าผมทาเข้าไปที่ชิ้นนี้นะครับ ฉ่ำเลยนะ ถ้าเป็นสีสูตรทินเนอร์อ่ะมันจะค่อยๆไล่แห้งเลยแล้วถ้าเกิดเป็นสีอะคริลิกที่ใช้น้ำทำละลายเนี่ยมันก็จะแห้งเร็วมากจนผมไม่มีเวลาที่จะทำให้ตรงนี้มันเยอะตรงนี้มันน้อยตรงนี้มันสีนั้นตรงนี้มันสีนี้แต่ถ้าเกิดมันเป็นตัวสีสูตร enamel เนี่ยหรือเรียกว่าภาษาชาวบ้านว่าสีสูตรน้ำมันนั่นแหละผมว่าผมพอกเข้าไปเลยผมมีเวลาน่าจะแบบเกือบเกือบสิบห้านาทีเลยแต่การตกแต่งชิ้นเนี้ยให้ดีนะฮะข้อดีมันคือตรงนั้นนะฮะแห้งช้าเรามีเวลาในการเล่นกับมันได้เยอะแต่ข้อเสียก็คือ ผมทำตรงนี้เสร็จแล้วผมหมุนไปทำอีกข้างนึงไอ้นี่อาจจะไปเกี่ยวโดนไอ้นั่นไอ้นี่ กลับมาทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ต้องมีความระมัดระวังด้วยนะใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงในการแต่งเก่าคันนี้เราจะ wash ให้มันหมองลงก่อนอย่างที่พูดเมื่อกี้นี้นะครับและจังหวะที่เรารอมันแห้งเนี่ยนะฮะเราทาพวก accessory คันนี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันติด accessory มาอยู่แล้วแล้วผมติดกาวไว้ทั้งหมดเลยฉะนั้นผมจะไม่ดึงออกในส่วนของการเขียนพวกนี้นะครับผมใช้เป็นสีไทโทนโดยที่ base เนี่ยจะเป็นดำเขม่าและเราจะผสมด้วยบอมืดเข้มครับนั่นก็คือเยอรมัน grey นั่นแหละนะฮะส่วนที่เป็นเป็นไม้ทั้งหมดพวกด้ามพั่วอะไรต่างๆเนี่ยผมจะใช้เป็นสีสำริดผลนะครับหรือสีน้ำตาลนั่นแหละนะครับสีน้ำตาลเข้มนะฮะ อืมใช้แค่สามสีนี้นะครับในส่วนที่เป็นสลิงเนี่ยผมจะใช้เยอรมัน grey pure ๆเลยในการทานะครับส่วนตัวที่มันเป็นหัวค้อนหรือเป็นจอบอะไรต่างๆเนี่ยผมจะใช้ตัวดำเขม่าเนี่ยผสมด้วยนะฮะนิดหนึ่งเพื่อให้ได้เยอรมัน grey ที่มืดนะฮะแล้วก็ทาเข้าไปทีนี้เราจะเหลืออะไรครับตัวปืนกลผมจะมีสามตัวด้วยกันปืนกลคือตัวนี้ที่มันแถมมาตรงโล่ปืนแล้วก็จะมีตัวหน้ารถตรงนี้ตัวตรงโล่ปืนนี้ทำเองนะครับใช้ไม้ปั่นหูกับท่อหดนะฮะเสียบเข้าไปที่รูมันจบแค่นั้นนะฮะเดินสายไฟเข้าไปข้างในซึ่งบอร์ด ซี เอส เนี่ยหรือ เจ็ดจุดศูนย์ ก็ตามมันจะมีพอร์ตแยกสำหรับปืนกลที่สองตรงนี้ซึ่งเป็นพอร์ต แอล เก้า ถ้าเป็น เจ็ดจุดศูนย์ เนี่ยเราต้องสลับโหมดการยิงนะครับถึงไฟตัวปืนกลถึงจะมาโผล่ตรงนี้แต่ถ้าเกิดเป็น ซี เอส เนี่ยมันแยกปุ่มอยู่แล้วนะฮะปืนกลหนึ่งปืนกลสองชัดเจนครับผมก็เลยต่อหลอดไว้ตรงนี้ซึ่งเป็นหลอด warm white เหมือนกันส่วนตัวปืนกลนี้นะครับผมใช้อยู่สองตัวในการทานั่นก็คือ ตัว Semi Ghost Black ของ Tamiya นะครับแล้วก็ตบด้วย gunmetal นะครับเพื่อให้ได้ปืนเงางามแบบนั้นเรื่องสีจบไปฮะทีนี้เรามาดูภายในรถกันดีกว่าว่าทำอะไรเพิ่มเติมกันไปบ้าง มาดูที่ภายในรถครับง่ายๆเลยนะฮะแบตเรายังใช้ ห้าพันหนึ่งร้อย แอมป์เหมือนเดิมนะฮะตัวลำโพงก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยกำลังตีตู้ลำโพงใหม่นะฮะเป็น Print ทรี ดี นะครับซึ่งเป็นลำโพงที่ใหญ่และรุนแรงกว่านี้มากนะฮะแล้วก็จะตบด้วยตู้ Panasonic อีกตู้หนึ่งนะครับมีการเปลี่ยนแนวตู้ใหม่นะฮะเพื่อให้ลมตัว sub bass มันออกข้างหลังได้นะครับแล้วก็ย้ายตัวพัดลมควันนะครับหรือก็คือตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับย้ายมาอยู่ตรงนี้นะฮะทีนี้นะครับสิ่งที่ผมเปลี่ยนสำคัญที่สุดเลยก็คือตัว servo นะครับบอร์ด ซี เอส เนี่ยสามารถที่จะต่อ servo recoil ได้จริงๆตัว เจ็ดจุดหนึ่ง ก็ทำได้ หกจุดหนึ่ง ก็ทำได้แต่ต้องเป็นจุดหนึ่งอ่ะเข้าใจไหมแต่ ซี เอส เนี่ยมันทำได้เลยนะครับมันเสียบ servo เข้าไปปึ้มเลยทีนี้เนี่ยปัญหาที่ผมเจอคือเวลาที่ผมเสียบ servo ไปแล้วเนี่ย ซึ่งเป็นหัวแบบปกติเนี่ยนะสามหัวเนี่ยเสียบเข้าที่บอร์ดแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาปืนมันถอยอะครับปืนมันจึ๊กแค่นี้มันจึ๊กเดียวนะฮะถ้าเป็นพวกรถ ที สามสี่ เชอร์แมนรถเล็กๆเนี่ยมันไม่มีปัญหา recoil มันเล็กอยู่แล้วแต่พอมันเป็น Kingtiger แล้วเนี่ยรอบการ recoil ของมันอ่ะมันจะต้องลึก มันจะต้องลึกผมเลยไปหาตัวนี้มาครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เอาไว้สำหรับเพิ่มรอบของ servo ซึ่งหมายความว่าไฟปล่อยให้ servo ขยับแค่นี้แต่ถ้าเกิดใส่ตัวนี้ขึ้นไปปุ๊บ servo จะขยับเยอะขึ้นนั่นแหละนะฮะตัวนี้ก็เลยต้องใส่เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะแล้วก็ไอความถอยลึกที่บอกเนี่ย ทำยังไง ตัวรูที่มันเป็นรูใส่น็อตข้างล่างเนี่ยผมอุดทิ้งนะครับแล้วก็ของ Kingtiger ตัว เจ็ดจุดศูนย์ เนี่ยมันจะมีสวิตช์อยู่ข้างหลังใช่ไหมผมก็อุดทิ้งเหมือนกันบวกกับตัดตัวแกนที่มันเป็นยึดท่อไอเสียกับตัวถังรถไปด้วยนะฮะเพื่อความสมจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง สังเกตที่รอบชักของปืนนะฮะ เห็นไหมฮะว่ามันมีความเข้าได้ลึกกว่าเดิม นั่นแหละฮะเป็นตามนั้นเลย แล้วก็ตัวไฟปืนกลฮะ ไอ อาร์ ออกปกตินะฮะอีกเสียงหนึ่งจะเป็นปืนกลข้างล่างครับ ปืนกลบน จบไปแล้วครับสำหรับคลิปวันนี้ ผม Tanny Chalala ครับ ฝากที่จะ Subscribe และแชร์ด้วย และเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ